จุดเด่นของที่ร้านบรรยากาศดีค่ะ อิ่มตาอิ่มใจ แล้วก็รสชาติอาหารของเราเป็นรสชาติอาหารไทยพื้นบ้านโบราณรสดั้งเดิม ถ้าวันธรรมดาเราก็จะขายอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว แต่ช่วงที่พีคที่สุดจะเป็นเสาร์อาทิตย์เราจะขายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว เมนู signature ที่อยากแนะนำของบ้านชิดกรุงกุ้งเผาก็จะเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำย่างเตาถ่านมันเยิ้ม สวัสดีค่ะ ชื่อพรทิพย์เหมภูมิค่ะ เป็นผู้จัดการร้านอาหารบ้านชิดกรุงกุ้งเผาค่ะ มาเจอเป็นบ้านเก่าริมน้ำเจ้าพระยาค่ะ ใกล้ตลาดสามโคกดูแล้วอบอุ่น เหมือนได้มาบ้านญาติ เราก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสวิถีชีวิตที่เรียบง่ายร่วมกัน ได้รับผลตอบรับจากคนในกรุงเทพเยอะมากค่ะ เป็นเพราะว่าไม่ต้องขับรถไปไกลถึงอยุธยา ลงทางด่วน สิบ นาทีก็ได้รับวิวธรรมชาติ แล้วก็รสชาติอาหารที่ถูกปาก ผู้คนก็เลยพูดกันกว้างขวางปากต่อปาก ก็เลยเป็นที่รู้จักกันอย่างรวดเร็วค่ะ เมนู signature ที่อยากแนะนำของบ้านชิดกรุงกุ้งเผาก็จะเป็นเมนูกุ้งแม่น้ำย่างเตาถ่านมันเยิ้ม ต้มยำปลาทูใบมะดัน บวบผัดปลาเค็มโบราณ น้ำพริกโจร ผัดสายบัวกุ้งสดใส่มันกุ้งค่ะ เคล็ดลับอาหารร้านนี้อยู่ที่แม่ครัวเราค่ะ แม่ครัวเราเป็นแม่ครัวรุ่นเก่าที่อยู่คู่กับร้านมา ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งร้านนะคะ แล้วก็แม่ครัวเราเนี่ยใส่ใจในการปรุงอาหารเราทุกขั้นตอนเลย เหมือนทำให้กับคนที่เรารักทานแล้วโหยหาอาหารรสชาติดั้งเดิมที่หาทานยากแล้วในปัจจุบันค่ะ ถ้าวันธรรมดาเราก็จะขายอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัว แต่ช่วงที่พีคที่สุดจะเป็นเสาร์อาทิตย์เราจะขายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว แตกต่างจากร้านอื่นยังไงคือหนึ่งเลยเป็นสไตล์ร้านของเราที่จัดเป็นแบบว่าวินเทจ แล้วก็สองคือรสชาติอาหารดั้งเดิมจริงๆ ร้านเราราคาคือเหมาะกับวัตถุดิบที่เราคัดสรรมานะคะ ส่วนมากคือการทำอาหารของร้านเราเนี่ยเป็นขั้นตอนที่พิถีพิถันราคาก็เลยเหมาะสมควรกัน บ้านชิดกรุงกุ้งเผานะคะ ตั้งอยู่ในตลาดอิงน้ำสามโคกค่ะ จังหวัดปทุมธานี เปิด สิบเอ็ด โมงถึง สองทุ่มค่ะ ไม่มีวันหยุด ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สอง ห้า เก้า หก สอง ค่ะ เพจบ้านชิดกรุงกุ้งเผาก็ได้ อินสตาแกรมบ้านชิดกรุงกุ้งเผาได้ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้มาลิ้มลองรสชาติอาหารไทยพื้นบ้านสูตรดั้งเดิม กุ้งแม่น้ำเผาย่างเตาถ่านโตโตมันเยิ้ม กับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บ้านชิดกรุงกุ้งเผากันนะคะ